นึกคิดปรุงแต่งในใจอยู่ยังไงก็ต้องมีการเกิด ถ้ายังมีตัณหาอยู่ยังไงก็ต้องมีการเกิด เพราะตัณหาเป็นเหตุนำไปสู่การเกิดของเราทั้งหลาย เราจึงวนเวียนตายเวียนเกิดในตลอดสังสารวัฏยาวนานไม่เคยหยุดเกิดหยุดแก่หยุดเจ็บหยุดตาย เกิดจากมนุษย์ตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาตายจากเทวดาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตายจากสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสัตว์นรกตายจากสัตว์นรกไปเกิดเป็นเปรตตายจากเปรตมาเกิดเป็นมนุษย์ตายจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่ในห้าคติที่ไปของสัตว์ไม่จบไม่สิ้นระหว่างทุคติกับสุคติ วนเวียนอย่างเงี้ยตลอดสังสารวัฏยาวนานเราเกิดเราตายกันมาเนี่ยหาจุดเริ่มต้นไม่เจอหาจุดสิ้นสุดไม่ได้ ยาวนานมาก ที่เราจมกับความทุกข์ในตลอดสังสารวัฏยาวนานและเรานำไปสู่การเกิดชาติใหม่ นำไปสู่อะไรเมื่อไม่มีการเกิดเมื่อเกิดปรากฏทุกครั้งย่อมมีการเสื่อมตามมาเสมอ เมื่อมีการเกิดชาติใหม่ชราคือความแก่ย่อมเกิดขึ้นมรณะคือความตายย่อมตามมา โศกะปริเทโศกะคือความเศร้าโศก ความเสียใจความคับแค้นกายแค้นใจย่อมเกิดขึ้นแก่เราความไม่สบายกายความไม่สบายใจย่อมเกิดขึ้นแก่เรา นั่นลากยาวไปหมดตลอดชีวิตสังสารวัฏอันยาวมา อันยาวนานเต็มไปหมดที่เราต้องเผชิญกับความทุกข์ตลอดสังสารวัฏยาวนานแล้ว เราพอใจหรือยังเบื่อหน่ายคลายกำหนัด พอที่จะเกิดแก่เจ็บตายแล้วหรือยังในตลอดสังสารวัฏอันยาวนานนี้ ใครจะยังอยากเกิดปล่อยเขาเกิดต่อไปให้เขาไปทรมานทุรนทุรายกับความทุกข์หนักหนาสาหัสในชีวิตเขาแต่พวกเราที่เรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังได้สดับในคำของพระพุทธเจ้า ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยเริ่มต้นในการเบื่อหน่ายคลายกำหนัดรู้ยิ่งรู้พร้อมสงบระงับเพื่อมรรคผลนิพพานกันได้แล้วเพราะนิพพานมันเป็นการดับเหตุในการเกิดเมื่อไม่มีการเกิดย่อมไม่มีความแก่ย่อมไม่มีความเจ็บย่อมไม่มีความตายย่อมไม่มีการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รัก เพราะไม่มีการเกิดปรากฏ อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างนาฬิกาไม่มีนาฬิกาเกิดขึ้นมาอาจารย์ย่อมไม่ทุกข์เพราะนาฬิกา เมื่อเราไม่มีสามีภรรยาเราย่อมไม่ทุกข์เพราะสามีภรรยา เมื่อมีเราไม่มีบ้านไม่มีรถเราย่อมไม่ทุกข์เพราะบ้านและรถ เมื่อเราไม่มีอะไรเลยย่อมไม่ทุกข์เพราะอะไรเลย นั่นแหละ เอเสวันโตทุกขสัจนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ปรินิพพาน ดับเหตุของการเกิดการแก่การเจ็บการตาย ที่สุดแห่งความทุกข์ได้ ดังนั้นพวกเรามาศึกษาเล่าเรียนฝึกฝนอบรมตัวเองในหลักคำสอนพระเจ้าก็เพื่อการพ้นจากความทุกข์ แต่เวลามีคนสอนหลักเกณฑ์หลักการในการพ้นความทุกข์เราไม่ค่อยสนใจ เราไม่ค่อยอยากฟังเราไม่ค่อยโอเคกับการที่จะขวนขวายเล่าเรียนในสิ่งเหล่านั้นมันแปลกนะ พระพุทธเจ้าสอนวิธีการแก้ทุกข์ด้วยการทำสมถะวิปัสสนาบอกให้เราตั้งใจในการรักษาศีลไม่เอารักษาศีลยากไปสะเดาะเคราะห์ดีกว่า ไม่เอารักษาศีลยากไปซื้อเครื่องรางของขลังมาพกติดตัวดีกว่า ไม่เอาการรักษาศีลมาดูยากเอ้ยการรักษาศีลเป็นเหตุให้ได้โภคทรัพย์ใหญ่นะ ไม่ยากเหลือเกินไม่เอาทำไม่ได้ แต่เรายอมทำพิธีลุยน้ำลุยไฟเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆเพื่อไปทำพิธีว่าหมอดูคนนี้แม่นจังเลยร่างทรงคนนี้เก่งจังเลยสามารถดึงเงินดึงทองสามารถเรียกทรัพย์สามารถเรียกผัวเรียกเมียกลับบ้านได้นะลงหน้าทองเสน่ห์เลขยันต์แล้วจะสามารถทำให้คนลุ่มหลงรักใคร่พอใจเราได้ เราพยายามขวนขวายในการไปทุกที่สังเกตป่ะบุกน้ำลุยไฟไปทุกที่เสียเงินเสียทองค่าพิธีหนักหนาสาหัสขนาดไหนกูยอมจ่าย ยอมจ่ายได้หมดทุกอย่าง ขอให้ได้มีโอกาสในการไปทำพิธีกรรมเหล่านั้น แต่การที่เรารักษาศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาเป็นตัวหนทางในการแก้ไขความทุกข์ของทุกอย่างในชีวิตเราได้อย่างจบสิ้น แบบไม่มีวันหวนกลับมาอีกด้วยซ้ำ แต่เรากลับไม่คิดจะขวนขวายทำในสิ่งนี้ พวกเรารู้ประสบการณ์อาจารย์ดี ตั้งแต่อาจารย์โด่งดังขึ้นมาในตลอดระยะเวลาประมาณ 5-6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์โดนขุดโดนแฉสารพัดเรื่อง มากมายมหาศาลไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม แต่ทำไมคำถาม ถามว่าทำไมอาจารย์ถึงได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นมาได้ โดยตลอด เพราะอะไรความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ ถ้ามันคือความจริง ความจริงมันไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แม้เราจะพยายามดัดแปลงความจริงนั้นแค่ไหนให้ตายมันก็ดัดแปลงไม่ได้เพราะมันตั้งอยู่ของมันเป็นธรรมดาเช่นนั้นเอง หลักเกณฑ์หลักการของตามธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพระองค์ทรงเรียกว่าอิทัปปัจจยตา เมื่อมีสิ่งเนี้ยสิ่งเนี้ยเป็นปัจจัยไอ้สิ่งเนี้ยมันย่อมเกิดขึ้นมาได้ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของความทุกข์ในชีวิตเราเราต้องไปหาที่ต้นเหตุของมันคือสมุทัย หาต้นเหตุของความทุกข์ในการใช้ชีวิตของชีวิตเราทุกคนน่ะหาต้นเหตุให้เจอ ทำไมเราถึงทุกข์เรื่องครอบครัว เราต้องเริ่มไปไล่แล้วว่าเราทุกข์เรื่องไหน ทุกข์เรื่องเงินเราต้องกลับไปดูต้นเหตุแล้วว่าต้นเหตุแห่งความทุกข์เรื่องเงินมันเกิดจากอะไรถ้าเราหาต้นเหตุไม่เจอไม่มีทางแก้ไขความทุกข์ได้สำเร็จไปทำปลายเหตุคือไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปมีความเชื่อเหล่านั้นซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำไปเป็นเรื่องที่เป็นการปรุงแต่งมโนเพ้อพกขึ้นมาไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงแต่เราไปเชื่อเอาว่าขอแล้วจะได้บนบานศาลกล่าวแล้วจะได้แล้วปรากฏมันได้จริงๆเราก็เลยเชื่อว่าไอ้สิ่งเนี้ยบนแล้วมันได้จริงๆแต่ความเป็นจริงมันได้เพราะเราไปสร้างเหตุปัจจัยให้มันได้ก่อน บนบานศาลกล่าวแล้วไปนอนอยู่บ้านคิดว่าได้ไหม ไม่ได้ไม่บนบานศาลกล่าวแต่ไปทำงานได้ไหม เอาได้นี่สุดท้ายมันเกิดที่อะไรการทำงานของเราเองไม่ใช่เหรอการลงมือกระทำของเราเองไม่ใช่เหรออาจารย์ถามว่าการที่เราจะได้เงินเดือนทุกวันนี้เราต้องไปอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาไหม ไม่ต้องแต่เราอะไรไปสร้างเหตุปัจจัยด้วยการไปทำงานได้เงินเดือนไหม ได้มันต้องไปบนบานศาลกล่าวเจ้าที่ที่บริษัทไหมขอให้ฉันได้เงินเดือนเดือนนี้ด้วยต้องบนไหมไม่ต้องบนเพราะอะไรเราทำงานเดือนนี้สิ้นเดือนย่อมได้เงินตอบแทนจากอะไรผลจากการกระทำของตนเอง นั่นนะมันคือผลจากการกระทำ กินข้าวมันย่อมอิ่มถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยให้มันอิ่ม ถ้าเรากินข้าวแล้วไม่อิ่มแสดงว่าเราสร้างเหตุปัจจัยให้มันไม่อิ่ม นั่นคือเหตุปัจจัย ดังนั้นเราต้องอยู่บนหลักเกณฑ์หลักการและเหตุผลให้ชัดเจนให้เข้าใจให้มากที่สุดแล้วชีวิตเราจะมีความสุขไม่ใช่ชีวิตคนอื่นมีความสุขนะชีวิตเรามีความสุข ศีลรักษาให้ได้
พี่เขาทำ YouTube เหมือนแม่เลย
ศีลห้าจะเป็นโล่ป้องกันภัยอย่างดีเลิศต่อการใช้ชีวิตของเราศีลห้า
พี่เขาทำ YouTube เหมือนแม่เลย
ใครรักษาศีลห้าได้นั่นแหละ
อะไรนะ
พี่เขาทำ YouTube เหมือนแม่เลย
เกราะป้องกันภัยในชีวิตเราเพราะ
เหรอ
หนูติดตาม
การทำผิดศีล
เน็ตมันไม่
พี่เขาไว้
ห้าเนี่ยคือทำภัยเวรให้เกิด
เสถียรน่ะ
หนูติดตามพี่เขาไว้แล้ว
ขึ้น 5ประการใช่ไหม ถ้าเรารอดไม่ทำ
ขอหน่อยจะได้ติดตาม
ผิดศีลห้า เราย่อมรอดพ้นจากภัยเวรเหล่านี้ได้
ขอดูช่องหน่อย
เราจะไม่มีวิบาก
ขอดูช่องหน่อยจะได้ติดตาม
ในที่จะต้องไปเผชิญเกี่ยวกับการอายุสั้นหรือโรคภัยแค่เจ็บมาก
YouTube ใช่ไหม YouTube ใช่ไหม
เราไม่ต้องไปเผชิญวิบากกับการที่จะมีทางเสื่อมแห่งทรัพย์เราไม่ต้องไปเผชิญวิบากจากการมีศัตรูหมู่อาฆาตมากเราไม่ต้องไปเผชิญวิบากจากการที่มีคนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงเราไม่ต้องไปเผชิญวิบากของความวิปลาสในปัจจุบันหรือความเป็นบ้าเพราะเราพ้นจากภัยเวร5 อย่าง5 ประการนี้
ผ่านแล้วสามช่อง
ชาตินี้มันยังไม่พ้นเพราะมันมีเศษกรรมจากชาติที่แล้วแต่ชาติหน้าไปเกิดใหม่ถ้ายังมีการเกิดอยู่ยังอยากเกิดอยู่ภัยเวรเหล่านี้จะน้อยมากเพราะเราสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันดี เราต้องสร้างเหตุปัจจุบันให้ดีเพื่อผลของอนาคตที่ดีนะ เราอย่าลืมว่าปัจจุบันเนี่ยคือผลของอนาคตนะ ปัจจุบันไม่ดีอนาคตดีไม่ได้ปัจจุบันดีอนาคตย่อมดีได้ ดังนั้นปัจจุบันจึงเป็นผลของอนาคตที่จะเกิดขึ้นในภายข้างหน้า ดังนั้นเราต้องรักษาศีลให้ดีตัวที่สอง พระองค์ทรงสอนถึงสมาธิ สมาธิที่พระองค์ทรงสอนเนี่ย พระองค์ทรงสอนสมาธิยังไง
เน็ตไม่เสถียรน่ะ
สมาธิคือความสงบ เดี๋ยวอาจารย์สอนอีกแป๊บเดียว นะเดี๋ยวสอนตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์จะไล่ตอบคำถามเพราะว่าเยอะเหลือเกินคำถามมากมายมหาศาล ตอบพรุ่งนี้ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเนี่ยนะ มากมายเหลือเกินแล้วเป็นคนที่แบบว่าตอบยาวมากซะด้วยเพราะต้องการจะอธิบายให้เข้าใจ ไม่งั้นเราจะขาดความเข้าใจก็จะไม่เกิดประโยชน์ตอบแบบส่งๆไปเราก็จะเอาคำตอบไปปฏิบัติตามไม่ได้
สุโขทัย
สมาธิคือความสงบ
แต่ว่าอยู่เขตติดต่อที่นี่นะ
สงบจดจ่ออยู่ในอารมณ์อันเดียว
อำเภอได้เขต
คือโฟกัสจดจ่ออยู่อันใดอันหนึ่งรู้อยู่กับอันใดอันหนึ่งเห็นอยู่กับอารมณ์อันใดอันหนึ่ง
ทำมานานยัง
คำว่าสงบเนี่ยมีบริบทความหมายว่าอะไร
ทำนาน
สงบ สงบจาก ไม่ใช่ความสงบว่า
นี่ปีกว่าพี่ทำปีกว่า
ฌานแบบแปลว่ามันแปลว่าการเพ่งนะ มันไม่ได้แปลว่าสงบมันแปลว่าเพ่ง แต่การเพ่งจุดประสงค์เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความสงบ ความสงบคืออะไรความสงบจากกามความสงบจากความพยาบาทความสงบจากความอาฆาตเบียดเบียน เราสงบจากอกุศลทั้ง3อย่างนี้จึงเรียกว่าสงบทีนี้ทำสมาธิยังไงให้เกิดความสงบจากการพยาบาทและเบียดเบียนได้ อะไรก็ได้ ใครอยากภาวนาแบบไหนภาวนาเลยที่เคยทำมาในปัจจุบันหรือในอดีตก็ตาม เช่นเราภาวนาพุทโธ เราภาวนาพองยุบเราดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกใครเคยชินแบบไหนใช้อันนั้นภาวนาไปเลย ใครหายใจเข้าพุทหายใจออกโธใครหายใจเข้าสัมมาหายใจออกอรหังใครหายใจเข้าพองหายใจออกยุบใครรู้ลมหายใจเฉยๆไม่คิดได้ทั้งหมดไม่มีอะไรผิดเลยเพราะสมถะมันคือทำอะไรก็ได้ให้สงบจากการพยาบาทและเบียดเบียนให้ได้ ไอ้การพยาบาทและเบียดเบียนเนี่ยก็เรียกว่านิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้านี่แหละมันเป็นตัวขวางกั้นต่อความสงบของเรา เราจะสงบหรือไม่สงบมันอยู่ที่ห้าตัวนี้นะ ฟังดีๆเวลาเรานั่งสมาธิมันมีห้าตัวในการขวางเรามีอะไรบ้างขวางเราหนึ่งกามฉันทะ ความพอใจในกาม ความพอใจในกามคือพอใจละนั่งสมาธิไปแล้ววันเนี้ยเหลือบตาเนี่ยสมมตินะอาจารย์ให้พวกเรานั่งสมาธิ แล้วเราก็เหลือบตาก่อนเข้างานมาเนี่ยเห็นเขาขายข้าวต้มมัดแล้วอยากกินมากเลย พอใจในข้าวต้มมัดอย่างยิ่งหรือเราเห็นแล้วว่าตอนเที่ยงเนี่ยเราเล็งไว้แล้วว่าเราจะกินอะไรมองไว้ก่อนแล้ววันนี้เราเตรียมกระเป๋ากับถุงมาด้วย และเราเนี่ยพอเวลาอาจารย์ปล่อยปุ๊บเนี่ยเราจะวิ่งปู๊ดให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะเป็นคนแรกในการหยิบของเราจะได้หยิบได้เยอะหน่อยเดี๋ยวไปหยิบท้ายๆแถวเนี่ยเตรียมถุงมาเปล่าประโยชน์ไม่ได้ใส่ของกลับบ้าน เราเล็งไว้ละในขณะที่เราสร้างสมาธิกามฉันทะจะพุ่งตัวหาเรากระโดดใส่เราในขณะที่เรานั่งอยู่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอุ้ยกลิ่นต้มจืดทำไมมันหอมจังเลยว่า เราจะมีโอกาสได้ไปกินไหมข้าวต้มมัดมันจะหมดหรือยังว่าตอนนี้โรงทานมีใครเอาอะไรมาบ้างเขาว่ามีชากาแฟมา 1,500 แก้วมีคนมาตั้งโรงทานเราจะไปกินทันไหมลุกไปซะตอนนี้ดีไหมเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกินไม่ทันนะเอายังไงดีวะ มันคิดแต่ละกามฉันทะพอใจในกามทั้งหมดเลยป่ะมันพอใจอยากได้ใคร่มีในสิ่งที่ตามาไปเห็นมาแล้วที่หูเนี่ยไปได้ยินเสียงมาว่าอันนั้นอร่อยจังเลยอันนี้อร่อยจังเลยเราปรุงแต่งในจิตเนี่ยเรียกว่ากามฉันทะมันเกิดความพอใจในกามขึ้นมา ตัวเนี้ยมันขวางอะไรขวางความสงบเราแล้วเจตนาเราในขณะนั่งสมาธิเรานั่งเพื่ออะไร หายใจเข้าพุทหายใจออกโธในขณะนั้นพุทโธอยู่ไหมไม่อยู่แล้วมันไปอยู่อะไรหายใจเข้าต้มมาหายใจออกชากาแฟ มันเริ่มแล้วใช่ไหมมันเริ่มแล้วมันเริ่มเปลี่ยนวิถีใหม่แล้วมันเริ่มหลุดเพราะอะไรมันหลุดโฟกัสนั่นแหละมันแทรกมันขวางเราไม่ให้เราสงบอยู่ในพุทโธหรืออยู่ในลมหายใจนี่คือการมาฉันทะตัวแรกต้องละให้ได้ละยังไงรีบรู้ตัวให้เร็วว่าเรากำลังคิดไปแล้วกำลังหลุดจากพุทโธไปแล้วแล้วมีสติตั้งมั่นให้เร็วเอากลับมาอยู่กับปัจจุบันคือพุทโธ อาจารย์ขอสอนพุทโธแล้วกันนะไม่ไหวพูดหลายอย่างเอาพุทโธไปหลัก เอากลับมาอยู่กับพุทโธเหมือนเดิมพุทโธพุทโธพุทโธก็ได้หรือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเพื่อกระชากมันกลับมามันหลุดไปอีกล่ะกลับมาอยู่กับพุทโธอีกหลุดไปอีกกลับมาอยู่กับพุทโธอีก หลุดอยู่อย่างเงี้ยดึงยื้อยุดฉุดกระชากกันเอากลับมาตั้งอยู่ที่กาย กายคตาสติเอาสติกลับมาตั้งอยู่ที่กายมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้ จะทำอันตรายแก่เราไม่ได้ นี่คือตัวแรกกามฉันทะตัวที่สองความพยาบาท เวลาเราโกรธเราเกลียดเราเจ็บแค้นใครมาเราก็จะเริ่มรู้สึกไม่พอใจ เวลาจะให้นั่งสมาธิพยาบาทก็จะพุ่งตัวขึ้นมา เมื่อเช้า เดินดูของอะไรเรียบร้อยแล้ว มีคนหยิบไปอุ้ยเราไปต่อคิวรอซื้อเราต่อคิวในการรับของแจกปรากฏว่าเวลาไปต่อคิวเสร็จปุ๊บมันมีคนมาแซงคิว แต่เราพูดอะไรไม่ได้เพราะเราเกรงใจแต่เราก็เกิดความพยาบาทนะเกิดความพยาบาททำไมมันต้องทำสันดานแบบนี้ด้วยว่าถ้าเป็นอยากจะเอาไว้นี่ตีปากมาแล้วก็อยากจะตีกระบาลมาแล้วก็ให้หลุดจากแถวไปเราเริ่มปรุงแต่งใช่ไหมในขณะนั่งสมาธิก็เริ่มคิดถึงไอ้เรื่องเมื่อเช้าเนี่ยที่มันมีการแทรกแถวเสียเรียงแถวกันเพราะเราเกิดความไม่พอใจ จากการที่เราเนี่ยเอาตาเอาหูเอาจมูกเอาลิ้นเอากายใจไปสัมผัสมาไปกระทบมาก็เกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นไอ้ตัวนี้ก็วิ่งเข้ามาโกรธเกลียดใครแต่ชาติปางไหนก็ตามมันก็จะผุดปรากฏขึ้นมาในขณะที่เราสร้างสมาธิเพราะมันจะขวางเราไม่ให้เราสงบ โกรธแฟนโกรธผัวโกรธเมียโกรธลูกโกรธเพื่อนโกรธพี่โกรธน้องโกรธคนนั้นโกรธคนนี้มันก็จะเอามาคิดในสมาธินั่นแหละในขณะที่เรากำลังนั่งหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ความพยาบาทก็จะพุ่งตัวขึ้นมาคุณจะแก้แค้นมันยังไงวะ นั่งเล่น Facebook อยู่มีคนด่า ใคร